ว้าว ฮัลโหล เฮ้ทุกคน นี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้ นี่ของเล่นของเราเต็มกล่องไปหมดเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์ เริ่มจากเจ้าหมาน้อยเลยตัวนี้ a dog นี่เจ้า a dog เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย เหมือนแบตเตอรี่จะอ่อนเลยนะฮะ โอเค และนี่ก็เจ้าช้างน้อย นี่ที่อยู่ในกล่องมาม่าเคยรู้จักเปล่าช้างน้อยขาพิการแล้ว นอนไป มีอะไรอีกทุกคน โอ้ นี่ zebra zebra ม้าลาย เดี๋ยววิ่งสวนกันกับเจ้าหมาหน่อย ม้าลาย โอ้ elephant ช้าง elephant ไปเลย ช้าง โอ้เออล้มไปแล้วเอ๊มีอะไรอีกทุกคน นี่ horse ม้าสีแดง โอ้ม้าตัวนี้น่ารักมากเลยทุกคน นี่ต่างกับม้าลายนะครับ แต่นี่น่าจะวิ่งได้ ขาเขาไม่ค่อยดี โอเค โอ้มีอะไรอีก โอ้มีเจ้าหมา สุนัขเอ้ย ล้มไปหมดแล้ว เจ้าสุนัขตำรวจ ออกมา โชว์นี่ส่ายหัวดิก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 เลย หลบทางเจ้า dinosaur หน่อย นี่มีอันนี้มีอะไรมั่ง โอ้โห นี่ก็ elephant สีส้มตัวใหญ่เลย elephant ว้าว โอ้ นี่มี pony ด้วย มีเจ้าหมา pony ด้วยทุกคน โอ้ ไปเลย เอ๊ะมั่วกันแล้ว นี่ โอ้ยังไม่หมดนะครับ นี่ยังเต็มไม่หมดเลย นี่เจ้า dinosaur เจ้าทีเร็กซ์ โอ้ย มันเด้งได้ด้วยนะตัวนี้ มีอะไรอีกทุกคน ว้านี่ก็สีแดงมังกรบินชี้บินได้อ้าวบินมาเดิน นี่โอเคทุกคนวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย